แล้วคุณเอาเราไปโพสต์ด่าโพสต์แขวนให้ คนมาคอมเมนต์ด่าเราอย่างเงี้ยแปลว่ามันไม่แฟร์ แต่คุณเล่นเล่นไม่หยุด เล่นไม่หยุดแต่พอคุณรู้ตัวว่าเรารู้ตัวคุณหลังๆมา ก็เริ่มเงียบแต่ที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้างคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณกระทำด้วย เป็นเจ้าของเพจอีกี้จริงๆอ่ะคือเรา
เราพบว่า
รู้ตัวตนว่าเขาคือใคร
เป็น เราพบว่าเป็นดาราท่านหนึ่งนะครับ
จาก
ชื่อขึ้นต้นด้วยกอไก่นะครับ
อดีตหรือเปล่า
อดีตดารานะครับ
อดีตเหรอ
ขึ้นต้นด้วยกอไก่
คุณมีปัญหาอะไรกับเรานักหนาหรือมีคนที่อยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่า
นี้เราก็เลยตรวจพบนะครับ โดยข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับว่า หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับมีเพจ บันเทิงหน้าตุ๊ดด้วยนะครับ แล้วก็ไปพบในข้อมูลในเชิงการใช้ก็คือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรการเชื่อมโยงข้อมูลการ รับนะครับ
แต่ก็คือ
ค่าตอบแทนนะครับ
เป็นผู้ร่วมกระบวนการแต่คนที่เป็นเจ้าของเพจจริงๆอ่ะ
เป็น ครับ
เป็นเจ้าของเพจอีกี้จริงๆอ่ะคือเรา
เราพบว่า
รู้ตัวตนว่าเขาคือใครซึ่งมีหลักฐาน
เป็น
มีหลักฐาน พยานแล้วก็มี
เราพบว่าเป็นดาราท่านหนึ่งนะครับ
<laughs> จาก
ชื่อขึ้นต้นด้วยกอไก่นะครับ
อดีตหรือเปล่า
อดีตดารานะครับ
อดีตเหรอ
ขึ้นต้นด้วยกอไก่ สระเอสระเออะไรประมาณนี้นะครับ นามสกุลขึ้นต้นด้วยออ่างนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ เรากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่าในการโพสต์เนี่ยนะครับ คือเราชี้ชัดแน่นอนนะครับ เราไม่ได้ไปกล่าวโทษว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเรามาโบยว่าเขาเป็นผู้จะต้องรับผิดนะครับ แต่ข้อมูลหลักฐานตรงนี้เราชัดนะครับ เพียงแต่ว่าเรากำลังรวบรวมโพสต์ที่เป็นกรรมนะครับ ในการกระทำความผิดเกิดขึ้นใหม่ว่าไปเข้าเงื่อนไขการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ กับการหมิ่นประมาทนะครับเราก็จะ
อนาจาร
อนาจารนะครับ
คือที่จริงอ่ะ แพรวไม่ได้อยากมีปัญหากับคุณกับสื่อนะคะแต่ที่ออกมาคือเราก็อยากมารักษาสิทธิ์เพราะว่ามันผลกระทบในเรื่องของงานในเรื่องของความน่าเชื่อถือเพราะว่าเราเป็นศิลปิน ในเมื่อคุณ ไม่อยากมีปัญหาแต่คุณเล่นเล่นไม่หยุด เล่นไม่หยุด แต่ พอคุณรู้ตัวว่าเรารู้ตัวคุณ หลังๆมา ก็เริ่มเงียบ แต่ที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้างคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณกระทำด้วยนะคะไม่ใช่ว่า คุณไม่พอใจใครแล้วคุณไปโพสต์แขวนเขาด่าเขาทำให้เขาเสียหาย แล้วอยู่ดีๆ คุณก็บอกว่าไม่เล่นแล้ว แต่คุณได้กระทำไปแล้วและเราก็เกิดความเสียหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยออกมารักษาสิทธิของเราด้วย แล้วก็รักษาชื่อเสียงของเราด้วยเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินแล้วก็ ทำงานกับ ผู้คนมากมายเจ้าภาพที่จ้างเราอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เห็นปัจจุบันเหมือนเขามีการตอบโต้กับทางน้องแพรวอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อความของตัวเขาเองที่ว่าส่งมาให้ดูว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อไปแล้วให้รับสายอะค่ะ ก็จะเป็นเบอร์เขานะคะ เดี๋ยวขอปิดไปก่อน ซึ่งเบอร์เนี้ย ก็ไปเช็คก็จะขึ้นเป็นชื่อบุคคลที่ว่าสามารถยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลใด แล้วก็บุคคลนี้ก็ ตรงกับ ข้อมูลที่ได้ในทางไซเบอร์
ไซเบอร์ ครับ
ด้วยค่ะ ที่ว่าอยู่ใน การใช้งานของตัว ที่เป็นเกี่ยวกับข้อมูลระบบเวลาใช้เพจอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ตรง ค่ะ อันนี้ตอนที่ติดต่อเหรอคะช่วงตอนนั้นที่ติดต่อก็เหมือนช่วงแรกเขาก็ติดต่อมาเหมือนแบบพอทราบหรือว่าสำนึกผิดแบบที่น้องบอกอะค่ะเขาจะมีหลายช่วงอารมณ์พอรู้สึกผิดเขาก็จะแบบ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาคุย
อดีตดารากรนี่เขาเป็นใครในเพจนะคะเป็นเจ้าของเพจหรือว่าเป็นแอดมินเป็น
เจ้าของเลยค่ะ
เขาแนะนำตัวว่าเขาเป็นเจ้าของเพจค่ะ
ยังไงคะ
เขาใช้คำนี้ในบทสนทนาว่าเป็นเจ้าของเพจที่เป็นการพูดคุยแล้วก็ เบอร์เขาเองก็ หลายท่านที่ว่า ก็ติดต่อ ที่ว่ามีชื่อเสียงก็ติดต่ออยู่ตรงนี้ค่ะซึ่งตัวเขาเองน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าหลักฐานของเรามันเพียงพอที่จะดำเนิน
ใช่ค่ะ
ครับ
มันเหมือนมันเชื่อมโยงกับเพจอื่นๆด้วยคือเชื่อมโยงยังไงครับในตัว
ในทางการสืบสวนครับในทางการสืบสวนพบว่าข้อมูลนะครับอีเมลเบอร์โทรนะครับมันลิงก์ไปในส่วนของเพจอื่นๆด้วยว่าเป็นบุคคลที่ใช้ข้อมูลนะครับเป็นบุคคลเดียวกัน
แอดมินเนี่ยค่ะเป็นแอดมิน
นะครับซึ่ง
ผู้ร่วมกระบวนการเนี่ยค่ะที่เขาแบบโพสต์ด่าแพรวอ่ะเหมือนเขา แชทมาบอกว่า ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะแพรก็ไม่เข้าใจว่า เขาเป็นผู้ชายนะเจ้าของเพจจริงๆอะคุณเป็นผู้ชายแต่ว่าอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง ไม่เล่นแล้วแล้วเดี๋ยวนะมันเป็นอันเก่าอะค่ะมันเป็นเฟซเก่าเขาแล้วเขาพยายาม add เฟซแพลวมา แต่แพลวไม่รับ ไม่รับเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณกระทำกับเราไม่ดีไว้อะค่ะแล้วคุณมา add เฟซเราแล้วก็เหมือนจะโพสต์มาเหมือนจะแชทมาเหมือนเพื่อที่จะคุยอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าคุณทำไม่ถูกแล้วคุณเอาเราไปโพสต์ด่าโพสต์แขวนให้ คนมาคอมเมนต์ด่าเราอย่างเงี้ยแพรว่ามันไม่แฟร์ มันไม่แฟร์ก็เลยไม่รับ
ครับ
หลังจากนั้นคือน่าจะแค้นหรือเปล่าที่เราไม่รับ <coughs> ไม่รับเฟซหรือเปล่าหรือยังไง ก็ด่าต่อมาจนถึงปัจจุบัน มาจนถึงณปัจจุบันแต่จะมีช่วงแผ่วลงช่วงเมื่อกี้ ที่แพรวมาได้รู้จักกับพี่ฝน พี่ฝนเห็นข่าวคือพี่ฝนโดนเขากระทำมาก่อน แล้วมาเห็นแพรวโดน พี่ฝนเลยพยายามติดต่อแพรวมา
ข้อมูล ติดต่อ
พี่ฝนเลยพยายามที่จะติดต่อแพรวมาแต่แรกๆคือแพรวไม่ไว้ใจว่าพี่ฝนคือใคร คือแพรวไม่ได้ติดตามข่าวในช่วงนั้นที่พี่ฝนโดนในเรื่องของร้านอาหาร แล้ว เหมือนข้อมูลมันตรงกับที่ทนายเจาะมา ก็เลยรับฟังพี่ฝน แล้วหลังจากที่แพรวไปพบเจอพี่ฝนพี่ฝนลงเฟซแพรวก็ลงเฟซว่า อยู่กับพี่ฝนนะอะไรอย่างเงี้ยจะไปเที่ยวกาญจนบุรีแล้วทีท่าเขาก็เปลี่ยนไป เพราะเขารู้ว่าพี่ฝนมีข้อมูลที่แน่นพอสมควร เกี่ยวกับเขา แต่เขาก็ยังพยายามที่จะแซะอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆแพรวก็ไม่เข้าใจว่า คุณมีปัญหาอะไรกับเรา คุณมีปัญหาอะไรกับเรานักหนาหรือมีคนที่อยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ มันไม่ใช่เรื่องของแพรวกับเขา เราไม่เคยทะเลาะกันเราไม่เคยมีปัญหากัน ฉันไม่เคยรู้จักกันฉันไม่ได้อยากมีปัญหากับคุณ ฉันอยากทำมาหากิน แบบทำงานของฉันไปเลี้ยงลูกไป ไม่ได้อยากมีปัญหาแต่คุณเล่นเราไม่หยุดเราก็ต้องออกมารักษาสิทธิ์ตรงนี้ด้วยซึ่งคือเนี่ยถามหน่อยว่าถ้าเป็นคุณน่ะคุณรับได้ไหม คุณถ้าเป็น
ตัวคุณเอง
ตัวคุณเองที่โดนทำแบบนี้คุณรับได้ไหม แล้ว
ถ้าคุณมีลูกอ่อน
ถ้าคนที่ดูอยู่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคุณและครอบครัวคุณ
อันนี้
คุณจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งเราก็มีลูก
เป็นตกเหมือนหม้อชาบู
แล้วฝากถึงคนที่อยู่เบื้องหลังอาจจะอยู่เบื้องหลัง
อันนี้เป็นต้น มีรูปอันนั้น
แสดงว่าในใจเราคิดว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
มี อีกรูปหนึ่ง
ต้นกัน
นู่นน่ะ
อันนี้คือ มันต้องมีคนแบบ
อันนี้นะ
สนับสนุนบ้างแหละในเรื่องนี้
อันนี้จะแรงหน่อยค่ะ
คนที่อาจจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะตัดต่อในฉากเชิงที่รุนแรงนิดนึง
แสดงว่า แค้นส่วนตัวอะไรบางอย่าง
ไม่มีอะไรส่วนตัวเลยใช่ค่ะไม่มีอะไรไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ แล้วคุณทำเพื่อ อะไรไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือเราจะเอาผิดเป็นอาญาเป็นแพ่งหรือว่ายังไงคะหรือทั้งสองอย่าง
ต้อง
ทั้งสองอย่างครับทั้งในส่วนของ อาญาหมิ่นประมาทด้วยการโคนะครับแล้วก็ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับด้วยข้อมูลเป็นเท็จหรือไม่นะครับ
แล้วก็ลามก
แล้วก็ในส่วนของแพ่งเราก็เรียกค่าเสียหายนะครับ
ค่ะ
อืม
ทราบว่าคู่กรณีเขาได้รับหมาย
เบื้องต้นเป็นบางกรณีครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาต้องไปพิจารณาว่าที่เขากระทำไปโพสต์ทุกวันก็ผิดทุกวันนะครับคือข้อความที่ใช้เนี่ยมันเป็นข้อความที่ผิด
ต่อเนื่อง
กฎหมาย นะครับนำข้อมูลไปใช้ชนตอบคำถาม
มีคอมเมนต์ที่เพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเอารูปเราไปแขวนทำเพื่ออะไรทั้งที่เราไม่เกี่ยวข้องอันนั้นที่แพรวลงไปนะอันนี้ขอชี้แจงเราไม่ได้เปิดหน้าเขาว่าเขาคือใครแต่คือเราเหมือนโยนหินถามทางแต่คือข้อมูลหลังบ้านจากตำรวจไซเบอร์มันมีความเชื่อมโยงหมายถึงว่า
เพจบันเทิงหน้าตุ๊ดเขาถามเข้ามา ครบถ้วนกระบวนการ
มันมีความเชื่อมโยงทั้งเบอร์โทรทั้งอีเมล ที่มันมี เป็นการสนับสนุนกันเป็นผู้ร่วมกระบวนการแต่คนที่เป็นเจ้าของเพจ อีกี้จริงๆอ่ะเรารู้ว่าคือใครแต่ คุณมนตรีที่บอกว่าบันเทิงหน้าตุ๊ดถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ เจ้าของเพจอีกี้ตัวนี้ก็คือคุณก็สามารถที่จะ พิสูจน์ตัวคุณได้
ในกระบวนการทางกฎหมาย
ในกระบวนการใช่ค่ะคุณสามารถพิสูจน์ตัวคุณได้ในกระบวนการค่ะ
ครับ เพราะเบอร์โทร อีกี้เพจแรกๆเนี่ยครับเชื่อมโยงกับ เบอร์ของ บันเทิงหน้าตุ๊ดโดยตรงนะครับตอนหลังๆจึงมีกรณีที่แยกว่ามีการรับค่าใช้จ่ายนะครับค่าสปอนเซอร์อะไรที่ใช้เบอร์เสริม
ใช่ค่ะ แล้ว ตอนนั้นที่แพรออกมาขอโทษใช่ไหมว่าถ้าคุณไม่ใช่นะเราขอโทษ แต่ ข้อมูลมันก็ยังเชื่อมโยงคือ ทางทีมตำรวจไซเบอร์เขาก็มีข้อมูลของเขาแหละแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณบริสุทธิ์จริงๆคุณก็ออกมาพิสูจน์ตัวคุณเองแต่ใดๆคือเมื่อเราออกมาขอโทษแล้วคุณก็ฟ้องเรา คุณก็ฟ้องเราเหมือนทำไม่ถูกใจอยากให้ออกมาไลฟ์สดขอโทษทั้งทีมงานอะไรเงี้ย เราก็ถือว่าโอเคถ้าเราผิดเราขอโทษในส่วนนั้นไปคุณก็ออกมาพิสูจน์ตัวถ้าไม่ใช่แต่คุณก็เล่นไปฟ้องเรา แต่ เราไป ค้นพบว่า
มีเรื่องเล่าครับแต่ว่า
<laughs> อ่า
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับคดีนี้ไหมนะฮะคือคดีเกิดขึ้นในศาลแห่งหนึ่งนะครับในเขตกรุงเทพนะครับพบว่า
ค่ะ
บุคคลที่ไปฟ้องนะครับ
เรียกค่าเสียหายไป
คุณแพรวพราวแสงทองนะครับ เป็นบุคคลล้มละลายนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าทนายท่านนั้นนะครับนำบุคคลที่ว่าเนี่ยไปยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งได้อย่างไร ซึ่งเราก็ตั้งประเด็นนะครับว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยท่านสามารถใช้สิทธิ์ ได้หรือไม่นะครับเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีกระบวนการนะครับจะแจ้ง พี่ๆสื่อมวลชนให้ทราบอีกครั้งครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ